กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงที่ 2 รายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไปน้องมิ้นว่าเราจะเชิญกูรูนะคะ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญมานั่งคุยกับเราถึงที่นี่เลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ อาจารย์ดรอินทาวุธค่ะ สรรพวรสถิตย์อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีทางอาหารคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค
สวัสดีครับ
า
สวัส
ะ
รย์
ดีครับ
ค่ะ
เราคุยกันเป็นประโยคที่เราได้ยินบ่อยมากค่ะอาจารย์เขาบอกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
you are what you eat หมายความว่ากินอะไรเข้าไป
อืม
ก็จะทำให้สุขภาพเราเป็นแบบนั้น
ได้อย่างนั้น
ครับผม
จริง ๆ แล้วมันมีความหมายอื่นอีกไหมคะ หรือว่าอาจารย์อยากจะขยายความประโยคนี้บ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่ากินอะไรได้อย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเรากิน อาหารประเภทไหนเข้าไปนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้สารอาหารของอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ
อืม
อืม
อย่างเช่นอาหารที่มีโปรตีนมากนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ เราก็จะได้โปรตีนเข้าไปเป็นสารอาหารที่เราได้รับเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถึงมีคำพูดนี้เกิดขึ้นนะครับว่า
ค่ะ
you are what you eat
ค่ะมันแปล
นะครับ
ค่ะ
แบบมันเกี่ยวกับพวกเรื่องโภชนาการใช่ไหมคะ
อืม
ใช่แล้วครับ
อาจารย์เช่นแบบโภชนาการดีไม่ดีอย่างนี้ถูกไหมคะ
โอ้นึกถึงเรื่องนี้เลย
ใช่แล้ว
คราวนี้ถ้าเกิดทางวิชาการ
ค่ะ
คือถ้าเป็นทางเราโภชนาการดีหมายความว่าฉันได้กินทุกอย่างที่ฉันต้องการ
ฉันแข็งแรงแล้วเออ
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดทางวิชาการแล้วโภชนาการดีกับโภชนาการไม่ดี เขามีทฤษฎีบ่งบอกไหมคะว่าแบบไหนถึงจะดีหรือไม่ดี
จริงๆแล้วก็ไม่มีทฤษฎีตายตัวนะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
โภชนาการดีคืออะไรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการกินอาหารที่ดีที่ถูกหลักเนี่ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ตามที่อย่างสมมุติถ้าเกิดเราไปหาคุณหมอ ก็จะได้รับคำแนะนำว่าทานอาหารให้ครบ5หมู่
ค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย <laughs> ใช่
อันนี้ธรรมดาอืม
นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ เราได้ยินกันโดยทั่วไป
บ่อย
แต่เราไม่เคยทำได้
ซึ่งมันก็เป็นจริงตามนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่คุณหมอแนะนำว่า ให้ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ
ค่ะ
ก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือให้ทานให้หลากหลาย
ๆ
อืม
นะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่า5หมู่มีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลอะไรพวกนี้แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
จะมี
วิตามิน
วิตามินเกลือแร่
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าเกิดทานแค่นั้นโดยที่เราทานซ้ำกันซ้ำกันทุกวัน
เช่นทานไข่ก็ไข่ทุกวัน
ใช่ก็ไม่ถูกนะครับ
ก็ไม่ได้
ก็ควรจะต้องทานให้หลากหลาย อย่างเช่นไข่ก็จะมีโปรตีนวันนี้ทานไข่พรุ่งนี้ทานปลาอีกวันหนึ่งทานหมู
ค่ะ
เปลี่ยนไป
อ่
อย่างเงี้ยครับ
เรื่อยๆค่ะ
า ค่ะอย่างนั้นดีกว่า
อาจารย์คะแล้วงี้สงสัยคนไทยปัจจุบันเนี้ยค่ะอาจารย์คิดว่าคนไทยเราเนี่ยมีภาวะโภชนาการดีหรือยัง
เออ
กินเนี่ยกินเป็นหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
เออค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะ ดูแลเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น จะเห็นว่านอกจากเรื่องการกินแล้วเนี่ยเขายังออกกำลังกายยังทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยหันมามีโภชนาการที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือเขาก็จะศึกษาก็เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการศึกษาก็เป็นที่เขา เป็นที่ที่เรา ส่งเสริมให้คนมีความรู้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
คนไทยก็เลย
ดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้น
ดูแล ใช่เขาก็อ่านเขาก็ดูสื่อต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้าเข้ามาดูในรายการนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้มานะครับก็จะเห็นว่าพูดถึงเรื่องสุขภาพพูดถึงเรื่องโภชนาการเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอสมควรเนี่ยก็อย่างนี้ก็จะมีสื่อให้คนได้เรียนรู้
ค่ะ ข้อมูลมันเข้าถึงง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนี่แป๊บเดียว
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็เลยโภชนาการของคนปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นเลือก
รู้หมด ค่ะ
ค่ะ
กินแล้วก็
ค่ะ
เลือกใช้ชีวิตได้ดีขึ้นด้วย
โอ
ค่ะคุณหมอคะอ้ย่างคนไข้ตามโรงพยาบาลเนี่ยมันจำเป็นไหมว่าคือเราก็ยังเห็นว่ามีคนป่วยอยู่ตลอดเวลามันจำเป็นไหมคะว่าทุกๆโรคเนี่ยเกิดจากโภชนาการที่ไม่ดี
อืม เนาะ ค่ะ
ไม่จำเป็น
อืม
อืม
นะครับก็อย่างที่เราบอกว่าถึงเราจะกินดียังไงแต่
ค่ะ
เราไม่ได้ดูแลร่างกายในส่วนอื่นๆอย่างเช่นไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้พักผ่อนนะครับยังไงร่างกายก็ไม่สามารถสู้ทนกับสิ่งที่เราได้รับอยู่ทุกๆวันได้นะครับ
อืม ค่ะ ไม่ไหวอืม ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะในปัจจุบันนี้เนี่ยคนเมืองส่วนใหญ่ดีกว่าคนเมืองละกันทำงานหนักกินอาหารไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับผม
อยากจะให้อาจารย์อธิบายค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโภชนาการของคนกลุ่มนี้เนี่ยควรเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ
อ๋อโภชนาการของคนกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าตั้งแต่เริ่มตอนเช้าเลยเขาต้อง
ค่ะ
อืม
รีบมาทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับพวกนี้เนี่ย ก็จะ เร่งรีบนะครับเห็น
อืม
รีบมาก
หาอะไรคว้าได้ก็หยิบเข้าปากก่อน
เออง่าย
จริง
นะครับ
สุดเลย
จริง
หรือไม่
นมกล่องเดียวบางทีอืม
หรือไม่บางทีง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้ก็คือคนไม่ค่อยทานข้าวเช้า
อืม
นะครับก็จะ
มันรีบมันสายแล้วค่ะอาจารย์
อย่างเก่งสุดก็คือแค่กาแฟแก้วเดียว
ตอกบัตรไม่ทันค่ะ
เออค่ะ
นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักเลยเนี่ยข้าวเช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่า
อาค่ะ
ข้าวเช้าเนี่ยจะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยรับสารอาหาร
ค่ะ
อ๋อ
ได้เต็มที่นะครับจริงๆแล้วสมองเราเนี่ยถ้าต้องการให้เลือดมันไหลเวียนดีๆแล้วก็มีน้ำตาลเข้าไปเลี้ยง
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้สมองเนี่ยมีพลังงานใช้
อืม
นะก็เลย แนะนำว่าตอนเช้าเนี่ยควรจะต้องทานอาหาร
อืม
นะครับอย่างน้อยคือรับคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนิดนึงให้มันสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วก็สมองได้เอาไปใช้
อาหารที่ควรทานอย่างข้าวเช้าอย่างคนเมืองอย่างที่น้องมินว่าเนี่ยอย่างพวกเราสาวออฟฟิศเงี้ยข้าวเช้าแบบไหนที่เรียกว่าเพียงพอคะอาจารย์คือมดเห็นบางคนมาปาท่องโก๋มาแบบ
อืม อืม ค่ะ เป็นอืม
พอมันเอาแหมอิ่มนะแล้วนาง่ก็อร่อยนะ
ใช อืม
ปาท่องโก๋มาอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นข้าวเช้าที่โอเคไหมคะ
ถ้าเกิดว่าต้องการแค่พลังงานอย่างเดียวเนี่ยโอเค
ค่ะ
อ๋อเห
เนื่องจาก
อืม
รอคะ
ว่าปาท่องโก๋เนี่ยมันก็มีส่วนประกอบหลักๆเลยก็คือจะเป็นแป้ง
และน้ำมัน
อืม
แล้วก็ทอดลงไปในน้ำมันเพราะฉะนั้นจะมีน้ำมันติดมาด้วยนะครับพลังงานเนี่ยได้เยอะแน่นอน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าถามว่าครบ5หมู่ไหมก็คงไม่ครบ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ย้อนกลับเข้ามาถึงเรื่อง5หมู่นี่แหละเป็นตัว
อืม
ค่ะเออ
สำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเช้าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ดีนะครับก็ ควรจะเป็นอาหารที่มีส่วนประกอบของมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็อาจจะ
อืม
อืม
มีผักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
นิดหน่อยค่ะ
นะครับ
แซนด์วิชที่มีครบทุกอย่างอะไรอย่างนี้
แซนด์วิชก็พอได้ครับแต่ถ้าเกิดว่า
พอได้
อืม
เป็นไทยๆหน่อยก็พวกข้าวต้ม
เอ
อ๋
นะครับหรือ
อ
อ
โจ๊กตอนเช้าๆนะครับ
เออ
อืมก็ดีเหมือน
ก็พอไหว
ก็ work อยู่
กันเนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะคราวนี้นี่เรื่องของปัญหาคุณภาพคือเมื่อกี้พอพูดว่าปาท่องโก๋แซนด์วิชเนี่ยมนนึกถึงภาพว่าอย่างเรานั่งรถไฟฟ้ามาทำงานค่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์ข้างทางเนี่ยจะขายเต็มเลยแบบโอ้โห
โอ้ย ข้าวเหนียวหมู
พร้อมทานอุ้ยซื้อตึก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  บางท่านหรือว่าบางร้านเนี่ยเขาทำค้างไว้นานแล้วไหมอาจารย์คืออย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นสมมติว่าเขาต้องมาขายเราเช้ามากไงเขาอาจจะทำไว้ตั้งแต่เมื่อเย็น
อืม ค่ะ
หรือแบบนานมากหลายชั่วโมงเงี้ยค่ะอาจารย์คุณภาพของอาหารจำเป็นไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วมันจำเป็นนะครับสำหรับเรื่อง
อืม
คุณภาพทางด้านการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับ
อ๋อ ฟังดูน่ากลัวหนูจะตายไหมคะเดี๋ยวนะ
โอ้นะพี่ หมด
จริงๆแล้ว สังเกตจริงๆคือสังเกตได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ตั้งแต่แรกนะครับถ้าเกิดว่าของเสียเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือหน้าตามันจะเปลี่ยนไปมันจะดู
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
ไม่สด
อืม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 
นะครับอย่างที่สองก็คือกลิ่นของมันจะเปลี่ยนไปอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราเปิดถุงสมมุติว่าเราซื้อโจ๊กมานะครับเปิดถุงโจ๊กมาใหม่ๆตอนแรกถ้าเกิดว่าเป็นของทำใหม่ๆนะครับเราจะรู้สึกว่ามันหอมมันจะมีกลิ่นเฉพาะของโจ๊กอยู่
อ๋อ ค่ะ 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 มีควันมีคนอะไรว่าไป
ควันนี่มาจากความร้อนเราจะ
อืม
อ่า
ค่ะ
อุ่นตอนไหนมันก็มี
อ๋
ตอนไหนก็ได
ควันได้แต่ถ้า
้
อ
เกิดว่าเรา เปิดมาปุ๊บเราได้กลิ่นเปรี้ยวๆ
ไม่ดีแล้วกลิ่นเริ่มไม่ดีแล้ว
กลิ่นหมักๆ
คิดว่าเขาใส่น้ำส้มสายชูกินหมดเลย
นั่นแหละครับก็คือจะเป็นตัวหนึ่งที่เราคอยสังเกตได้
ต้อง
ค่ะ
นะครับ
คอยสังเกตดู
อืม
หรืออย่างเช่นพวกแกงอะไรพวกเนี้ยที่เราซื้อมาเก็บไว้ข้ามคืนนะเราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยในแกงเนี่ยจะมีฟองก๊าซเกิดขึ้น
อืม อ๋
อืม
นะไอ้ตรงนั้นแหละก็คือเป็นสิ่งที่เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมันสร้างขึ้นมา
อ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับแต่ว่าอย่างของที่คนเขาทำแล้ว
ค่ะ
เอามาขายเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดเราคอยสังเกตดูว่าร้านไหนเนี่ยขายดีๆนะ
อืม
อืม
ควรจะไปซื้อร้านนั้นเถอะเพราะว่า <laughs> อย่างน้อยคือของเขาออกตลอดเวลา
อ๋อ
นะ
เออ
ทำใหม่ตลอดเวลาว่างั้น
ใช่
ไม่มันมีแบบพวกร้านข้าวแกงมินนึกออกมาที่เขาจะแบบใส่ถาดเป็นกับข้าวอ่ะ
อืมที่ตักเลยอ่ะ อืม
ครับ
คือมันขายทุกมื้อไง
เขาอาจจะโอ้
มื้อเช้าก็ขายกลางวันก็ขายเย็นก็ขายอ่ะแล้วนี่แกทำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เย็นก็ขาย
จริง
นึกออกมา
อืม
จริงๆแล้วเราสังเกตได้นะเพราะว่าเราไปถึงเนี่ยดูชนิดดูหน้าตาของอาหาร
ค่ะ
ก็พอจะเดาออกได้ว่าเฮ้ยอาหารตรงนี้นี่ทำออกมา
เพิ่งทำหรือว่า
นานหรือยังหรือว่าเพิ่งทำ
ทำไมโอ
เออ้
ดูไว้
นะครับ หน้าตาของผักเอยอะไรเอยมันก็สลดไปถ้าเกิดว่ามันเก็บไว้นานๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือก็เลือกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่ก็คือเลือก เป็นอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นพวกหมูทอดไก่ทอดอะไรพวกนี้ก็คือจะปลอดภัยนิดนึงก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่ค่อนข้างแห้งนะครับแล้วมัน
ค่ะ อืม
อืม
ก็ถูก process หรือว่าผลิตออกมาโดย
ค่ะ
ผ่านความร้อนสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการปนเปื้อนอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็น่าจะปลอดภัยในการรับประทานนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ก็เลือกตรงนั้นปุ๊บอาจจะเดินไปถึงเห็นรถขายผลไม้
อืม
นะครับก็ซื้อผลไม้สดเข้า
อ๋อ
ค่ะ
มาทานหน่อยนึงก็น่าจะ
ครบถ้วนอยู่
ครบถ้วนนิดนึง
เออก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อยู่
อาจารย์ขานี่ถามคำถามต่อเนื่องจากรสผลไม้ที่อาจารย์ว่า
อืม ค่ะ
คือมีความเชื่อคือมดเคยอ่านหนังสือเจออ่านบทความเจอก็หลายอย่างเหมือนกันเขาบอกว่าผลไม้ที่ขายในรถเข็นหรือว่าเราไปซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ดีเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
มันแทบจะไม่เหลือคุณค่า ของผลไม้นั้นๆแล้วจริงไห้มคะคือเขาบอกว่าเด็ดปุ๊บเนี่ย
โอ
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะแล้วยังไงฉัน
โอ้ย
แค่เด็ดออกมา
ต้องปลูกเหรอ
ถ้าอย่างนั้นนะเวลาเดินเข้าไปในห้างเนี่ยเห็นผลไม้วางอยู่นี่ห้ามซื้อเลยเพราะถ้าเกิดหมดคุณค่าทางอาหาร
เออเนี่ย
โอ้มันไม่ได้
แล้ว
มันไม่ใช่ใช่
มัน
คุณ
ไหมอาจารย์เออ
ไม่ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าทางอาหารของผลไม้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือความสดจริงอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่า เมื่อเด็ดออกมาแล้วเราเก็บรักษาดีๆนะครับ
อืม
มันก็ยังคงความสดแล้วก็คงคุณค่าทางอาหารอยู่พวก
ค่ะ
ค่ะ
วิตามินเกลือแร่ต่างๆที่มันอยู่ข้างในนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็ยังมีอยู่อย่างเช่นพวก กินผลไม้เราก็เคยได้ยินว่าทานผลไม้แล้วจะได้ใยอาหาร
อืม
อืม
ใยอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะไม่ได้ถูก สูญเสียไป
ทำลายไปค่ะ
ของในตัวของมันเองนะครับก็คืออย่างเก่งสุดก็คืออาจจะมีการสูญเสียน้ำไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมากเห็นผลไม้ดูหน้าตายังดูสดๆอยู่ก็
ค่ะ
รับประทานเข้าไปได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูด้วยว่า
ค่ะ
มันมาจากแหล่งไหน
โอ
นะครับ
เอ้อ
ถ้าเกิดว่าเขาวางอยู่ใน รถเข็นที่ดู
ไม่น่าไม่น่าซื้อ
ไม่น่าจะ
ฝรั่งแช่
ทำมาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
แช่ขันขันทศกรอ่ะ
แช่มาแช่มานานแล้วไม่มีคน
ใช่
<laughs> เออ
ซื้อ
ก็
เออ
เลือกนิดนึงนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้ตามตู้เนี่ยก็ควรจะเลือกผลไม้ที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการหมักการ
ค่ะ
เอ
ดองอะไรพวกนี้ไป
อืมควรทำ
อ
นะครับ
แบบสดๆดีกว่าเนาะ
แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทานตัวผลไม้อย่างเดียวไม่ต้องไปนั่งจิ้ม
อืม
โอ้โห
อ๋อ
น้ำตาลเกลือ
ใช่ใช่ใช่อ้าวคุณหมอเครื่องเคียงนี่มันเป็นที่สุดนะมันก็ต้องมีนิดนึงนะ
กะปิอย่างนี้ เพิ่มรสช
ครับ
เออ
าติ
ถ้าอย่างนั้นคือถ้าอยากทานจริงๆเนี่ย ทำเองก็ได้นะมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
โอ้ตายละ
ตายแล้ว
แค่หนูจะกินข้าวครบสามมื้อเนี่ย
แค่ซื้อผลไม้ยังไม่ซื้อมะกอกเลย
ก็ลำบากแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
อุ้ย
เออแต่อย่างที่อาจารย์ว่าคือทำเองเนี่ยเรากำหนดได้ใช่ไ
อืม ได้ค่ะ
ใช่ เราอาจจะบอกว่าใส่น้ำตาลน้อยนึงใส่เกลือ
หม อื ม
ให้มันมีนิดนึงละกัน
ครับผม
อ่าไม่จิ้มไม่จิ้ม
อ่า <laughs> ไม่ได้นะพี่โอ๊ตอาจารย์คะสงสัยต่อพอพูดถึงภาวะโภชนาการไปแล้วเนี่ยสมมติถ้าเรากินอาหารไปแล้วสมมติว่าเคยได้ยินคนพูดบ่อยมากว่าภาวะโภชนาการแบบเกินกับแบบภาวะโภชนาการแบบต่ำเฮ้ย
ค่ะ อืม
ครับ
เออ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 
มันต่างกันยังไงคะอาจารย์
จริงๆชื่อมันก็บอกอยู่เนาะว่าเกิน
อืม
ก็คือแกได้รับมากไปแล้ว
กับ ต่ำไป
คือฉันกินเยอะไปแล้วใช่ไหม
นะครับก็คือถ้าทั้งสองอันเนี้ยเขาจะเรียกรวมกันว่าภาวะทุพโภชนาการ
ค่ะ อ๋
ถูกโพส
นะครับ
อ
ก็คือ
เคยได้ยินค่ะ
มีเกินแล้วก็มีขาด
ค่ะ
นะครับเกินในที่นี้ก็คือรับเข้ามาเยอะเกินไป
ค่ะ
อืม
นะ
อ้วนใช่ไหม
ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ้วนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ ถ้าเกิดอ้วนปุ๊บเนี่ยก็จะมีโรคต่างๆตามเข้ามาด้วย
มาเป็นแพ็ก
นั่น
นะ
เกจนะ
ไง
ไม่ว่าจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดโรคความ
อืม
อืม
ดัน
ค่ะ
นะครับโรคหัวใจก็จะตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ
ถ้าเกินไปก็ไม่ดี
ต้องดูแลเนาะ
นะครับ ถ้าเกิดขาดล่ะขาดนี่ก็คือ
นั่นสิ
จริงๆแล้วเนี่ยการขาดเนี่ยขาดได้เยอะกว่าเกินอีก
อ๋อเหรอคะ
เนื่องจากว่าบางทีคนเราเนี่ยเลือกที่จะรับประทานอาหาร
อืม
นะครับคนชอบอย่างหนึ่งก็จะทานเข้าไปอย่าง
กินแต่อย่างนั้นอะ
อุ๊ยตายแล้ว
เดียว
อย่างพวกเราชอบยำชอบส้มตำกิน
นะครับ
นั่นแหละ
อยู่นั่นน่ะเออ
อย่างยำอย่างส้มตำอย่างเงี้ยยังพอว่าเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะมีประกอบทั้ง5 หมู่ครบ
อ๋อทั้งผักทั้งโปรตีน
มีผักมีเผือก
ส่วนใหญ่ก็จะมีครบอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคนชอบกินข้าวไข่เจียวสมมุติ
ค่ะ อืม
กินอยู่นั่นน่ะ
ก็กินข้าวไข่เจียวทุกวันทุกวันทุกวันแน่นอนคือก็ไม่ได้วิตามินเกลือแร่จากผักผลไม้แน่นอน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้
อืม
แค่เฉพาะในสิ่งที่เขาทานเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาขาดก็คือพวกวิตามินพวกเกลือแร่ที่
อืม
มันอยู่ในพวกผักผลไม้หรือในอาหารที่เขาไม่ได้ทาน
ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็คือเวลา
อืม
กินไปนานๆเนี่ยก็จะเกิดภาวะขาดนะไม่ว่าจะขาดธาตุเหล็กขาดวิตามิ
อืม
โอ้โฮ
น
อืม
ต่างๆนานา
ค่ะ
B12 B
ที่อยู่ ในผักผลไม้เนาะเออ
B1 B2 อะไรก็แล้วแต่ นะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วคนเราเนี่ยค่ะในแต่ละช่วงวัยเนี่ยต้องการสารอาหารที่ต่างกันไหมคะ
โอ้ต่างกันจริงๆเลย
ค่ะ ลองอาจารย์ลองสรุปให้ฟังว่า
โอ้
วัยไหนควรจะเน้นเรื่องไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงวัยต่างๆเนี่ยคือตามหลักโภชนาการเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ค่ะ
แบ่ง วัยเอาไว้ทั้งหมดประมาณ5วัย
ห้าวัยอืม
นะครับเริ่มจากหนึ่งคือทารกเลย
โอ
ค่ะ
นะค้รับทารกเนี่ยส่วนใหญ่เลยเราจะเน้นเรื่องการทานนมแม่
อ่
ค่ะ
นะครับก็จริงๆเขายังทานอะไรได้ไม่เยอะนะครับ
า ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอาหารมาจากนมแม่เป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่วัยที่2เนี่ยเป็นวัยที่เริ่มสำคัญขึ้นมาก็คือวัยเด็ก
ค่ะ
นะครับ
อืม
วัยเด็กในที่นี้ก็คือตั้งแต่1ขวบถึง5ขวบ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับเด็กวัยนี้จะเป็นวัยที่ต้องการการเจริญเติบโตแล้วก็มีการพัฒนาเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่บำรุงร่างกายให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็บำรุงสมองเนี่ยจะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้เขาพัฒนาได้ดีนะครับ
อืม
วัยที่3ก็จะเป็นวัย
วัยรุ่น
ยังไม่ถึงวัยรุ่นเป็นเด็ก
ไม่ถึงวัยรุ่นเหรอคะ
อุ๊ยตายแล้วก่อนวัย
เด็กโตอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เป็นเด็กระหว่างเรียน
รุ่น อ๋อ
อ๋อ
ก็คือตั้งแต่5ขวบถึง12
ค่ะ
อืม
นะครับวัยนี้เนี่ยจะเป็นวัยที่ต้องการการเจริญเติบโตแต่ว่าสมองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่พัฒนาสมองจะหยุด ให้ได้ที่อายุ5ขวบนะครับเพราะว่า
อืม
คือหนูฉลาดสุดตอน
สมองเนี่ยจะโต
ตายแล้วไม่รู้ตัวเลยค่ะ
5 ขวบอะคะคุณหมอ
คือสมองจะโตเต็มที่
เราเจอกันช้าไปประมาณ27ปีได้เดี๋ยวนะ
นะครับก็ ตรงนั้นนั่นก็คืออาหารก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็จะให้รับได้ครบหมู่มากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นวัยทำงาน
อ๋อ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นวัยชรานะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับก็ จะเป็นการแบ่งเป็น5กลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารแต่ละวัยเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม
อืม
นะครับ
อืมช่วงไหนที่จะต้องใช้สมองเยอะ
ค่ะ
ทำกิจกรรมเยอะก็อาจจะต้องไปบำรุงในเรื่องของ
ในเรื่อง
ช่วง
การ
ของนั้น
นั้น
ครับ
นะคะก็คือแล้วแต่ปัญหาของแต่ละวัย
ใช่
ที่เจอ
ใช่ครับ
นะคะคุณอาจารย์คะถามต่อค่ะว่านอกเหนือจากคุณภาพของอาหารแล้วบางอย่างเนี่ยมดชอบได้ยินคำว่าอาหารเป็นพิษ
อืม
หรือพิษที่มันมาพร้อมอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์มันมายังไงคะ
จริงๆแล้วเรื่องอาหารเป็นพิษเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2อย่างหลักๆนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คืออาหารเป็นพิษเนื่องจากว่าเราทาน
ค่ะ
อาหารที่มันมีจุลินทรีย์บางอย่างที่สร้างสารพิษได้เข้าไป
อ๋
อ๋อ
ในร่างกาย
อ
อย่างที่บอกว่าอาหารเนี่ยมันควรจะต้อง ปลอดจากเชื้อจุลินทรีย์มีการห้ามมีการปนเปื้อนเนี่ยก็เนื่องจากเหตุผลนี้แหละครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารถ้าเกิดว่าเรารับประทานเข้าไปแล้วจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้อาหารเน่าเสียนะตอนนั้น
อืม
ค่ะ
แต่เวลาเรารับประทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราปุ๊บเนี่ยมันไปสร้างสารพิษเกิดขึ้น
อ้าว
อ๋อตายแล้ว
พอมันสร้างสารพิษเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีอาการหนึ่งก็คืออาจจะอาเจียน
อีนางนี่ <chuckles>
โอ้ใช
อ๋
นะครับห่
อ
ปวดท้องด้วย
รือว่าปวดท้อง
ท้องเสีย
ค่ะ
ท้องเสียถ่ายท้องมีการสร้างลม
ทวารทั้งห้า
อยู่ในท้อง
เป็นตลอดเป็นบ่อย
ไหลออกหมดค่ะ
นั่นก็คืออันนี้เป็นข้อแรกอันที่
ค่ะ
อา
2เลยเนี่ยก็คือการรับสารพิษเข้าไปนะครับ
อืม
สารพิษตรงๆเลยที่ไม่ใช่จุลินทรีย์เออค่ะ
ก็จะแบ่ง ใช่ ก็คือจะเป็น2แบบก็คือแบบหนึ่งก็คือรับสารเคมีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสารพิษจากสารเคมีอันที่2คือสารพิษที่เชื้อจุลินทรีย์สร้างขึ้น
อืม
นะครับก็จะมี2แบบนะก็
ค่ะ
ถ้าทานพวกนี้เข้าไปเนี่ยอาการจะเกิดเร็วขึ้น
อ๋อ
ถ้าเทียบกับทานเชื้อจุลินทรีย์ที่
ความรุนแรงกับอาการ
ก่อ
อุ๊ยตายแล้ว
เกิดแบบไม่เหมือนกันเลยคราวนี้
ลักษณะของการเกิดจะไม่เหมือนกันแต่ความรุนแรงเนี่ยก็ขึ้นกับชนิดพิษที่เรารับประทานเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
นะครับอาการก็จะคล้ายๆกันก็คืออาเจียนหรือไม่ก็ปวดท้องมีการปวดเกร็งที่กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับโภชนาการที่ดีและโภชนาการที่ไม่ดีเนี่ยเรามีปูพื้นแล้วเรียบร้อยนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกันค่ะเรียกว่าเอาคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านมาตอบแบบตรงๆเลยนะคะช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
มาค่ะ อา
ครับ